สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจินดาไลฟ์สไตล์ วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาชม พันธุ์ข้าวไร่ ซึ่งผมได้จาก ตาชัยนะครับ ช่องปัจจุบันท่านน่าจะเปลี่ยนเป็นช่อง ตาชัยไทยเลยนะครับ เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวไร่ชื่อว่าซิวเกลี้ยงหรือภาษาท้องถิ่น เรียกว่า พันธุ์หางปลาไหลข้าวเหนียวหางปลาไหล นะครับ สวยงามมาก พอได้มาผมก็รีบตากตามคำแนะนำของพี่สินชัยเลยนะครับ ไปชมภาพเคลื่อนไหวพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้น้องสาวผมก็ พอได้พันพันธุ์ข้าวมาก็รีบเอามาตากตามคำแนะนำของพี่สินชัยเลยนะครับ เพราะว่าข้าวยังใหม่ยังมีความชื้นสูง ต้องรีบตากให้แห้ง เพื่อกันพวกเชื้อราทั้งหลายนะครับ เหตุที่ผมซื้อพันธุ์ ข้าวไร่มา ซึ่งผมจะปลูกทาง ภาคอีสานใต้นะครับ ทางจังหวัดบุรีรัมย์ ก็คือว่า ปีหน้าผมมีโครงการจะขุดสระนะครับ ผมก็เลย คิดว่าตามคันสระที่ขุดมา จะเอาข้าวไร่ ที่สั่งซื้อมานี้ ไปทดลองปลูกดูนะครับ จะได้ผลขนาดไหน รอติดตามตอนต่อไปครับ นี่คือครั้งแรกที่ผมจะนำ พันธุ์ข้าวไร่มาปลูกในเขตภาคอีสาน ก็อยากจะรู้ว่า ปลูกข้าวไร่ ในภาคอีสานจะทำได้ยังไง เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้องครับ ที่ผมสั่งมานี้ก็คือว่า ถ้าปีหน้าผมได้ขุดสระจริงนะครับคันสระปีแรก มันจะว่างเปล่าแม้ว่า จะปลูกพืชผักอย่างอื่นด้วยก็ตาม แต่ว่าเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ เขาก็จะมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับ ผมเล็งเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ จึงหาอย่างอื่นมาเสริมนะครับผมมองไว้หลายอย่างนะครับ แต่ว่าชนิดแรกที่ผมจะนำเข้ามาก็คือข้าวนี่เองนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ ผม รู้สึกดีมากนะครับ แล้วก็ทำให้ผมมีกำลังใจที่จะทำคลิป มาให้เพื่อนๆได้รับชม ต่อไปนะครับ หวังว่าคงจะได้รับความ เมตตาจากเพื่อนๆด้วยดีเช่นนี้ตลอดไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ